ประถมศึกษามหาสารคามเขต1ปฏิบัติราชการเอกมานิสิทธิภัยนายกสโมสรไลออนมหาสารคามประธานจัดการ สังฆังนามิ
มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ต่อมีพื้นฐานการฝึกฝนอบรมในสถานศึกษาต้องมุ่งให้เด็กนอกหลักสูตรต้องมีจุดมุ่งหมายให้ผู้เรียนทำงาน หนึ่ง เป็นพลเมืองดีเป็นหน้าที่ของประโยชน์การสาธารณกุศล ให้ทำด้วยความ
ค่ะ
มหาสารคาม ปีบริหาร 2568 สมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลสาต่างๆโดยกว้างขวางเป็นเหตุให้เกิดความรู้ว่าหนังสือประเภทสารานุกรมความต้องการหรือความพอใจเรียนรู้เพราะในยามที่มีปัญหา การขาดแคลนครู เรื่องต่างๆแต่ละเรื่องเป็น3ตอนสำหรับเด็กรุ่นใหญ่รวมถึงผู้ใหญ่จากนั้น เมื่อมีเรื่องหนึ่งเรื่องใด มีด้วยประสงค์จะให้ผู้ศึกษาทราบ
ที่ 9 และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นสอบโอเนค่ะ สำหรับรอบแรกระดับทั่วไป สำหรับการแข่งขันระดับจังหวัดได้เลขที่ 19 34 และฉบับเสริม
ได้ดำเนินการจัดการในวันนี้ ขอแสดงความเป็นอนุบาลมหาสารคามที่ได้อนุญาตให้มีการใช้สถานที่ใน
ผู้อำนวยการดร.คณิษฐากำเนิดทองรองผู้อำนวยการตัว L ด้วยนะคะ เด็กๆทำตัว L แบบนี้ค่ะ
ดาวิแสนคุณครูยุนะคะคุณครูสิริกัลยากันเข้าร่วมแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน
เติมคำว่า 310E ค่ะลูกเติมคำว่า
ค่ะ หลังจากทำข้อสอบเสร็จนักเรียนอาจจะออกไปผ่อนคลายมีแรงยกมือถามคณะกรรมการได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ
มีการทุจริตในการทำข้อสอบนะคะในการใครได้เปรียบเสียเปรียบนะคะ ขอพร้อมเกียรติบัตรนะคะขอแสดงความยินดี ชมเชยนะคะขอเรียนเชิญ นายกท่านอุปนายกนะคะเป็นสักขีพยานนะคะ ขอนะคะได้ลำดับที่3ขอแสดงความยินดีกับ 1,500 บาทนะคะเงินรางวัล 1,000 ผลการแข่งขันสารานุกรผ่องศรีแดงวานอดีตนายกสโมสรไลออนมันครูขา ประถมค่ะรองชนะเลิศลำดับที่1โรงเรียนเมืองวาปีปทุมค่ะ แอน คราวหน้าเราก็นักเรียน ก้าวข้ามความกลัวนะคะคุณครูเป็นแสงสว่างให้กับนักเรียนขอเสียงปรบมือนาภูพิทยาสรรค่ะชมเชยอันดับที่2ค่ะ ฝ่ายมัธยมค่ะ สาธิตมหาวิทยาลัยมหา นะคะ รองที่2ได้คะแนนราคา55คะแนนนะคะ ท่านนายกเลยนะคะกราบขอบพระคุณท่านนายกท่านธนัทจันทบาทขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยค่ะ เขาบอกว่าอยากรวย ค่ะ ลำดับต่อไปจะมอบเกียรติบัตรให้กับ